สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิ และก็ขอสวัสดี FC ทางบ้านเฮา FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC เมียนมาเนาะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทต เพจ Facebook เกษตรทตรวมถึงอีกช่องทางหนึงก็คือช่องทาง TikTok นะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับผมก็ มาตัดพันธุ์มัน89เพื่อจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะครับอีกแปลงหนึง เนี่ยครับต้นพันธุ์กับต้นบ่ใหญ่ดอกครับสำหรับพันธุ์89เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเอาหญ้าบ่ทันสำหรับมันแปลงนี้เนาะมันก็เลย มีการแคะแกนของต้นมันเนี่ยแล้วก็โดยสายพันธุ์เขาแล้วมันก็เป็นพันธุ์ที่ต้นเตี้ยอยู่แล้วเนาะครับสำหรับพันธุ์89เป็นหยังผมต้องมาตัดเอา พันธุ์มันต้นน้อยๆแบบนี้ไปปลูกนะครับหนึ่งเลยก็คือ ผมบ่มีพันธุ์มันจะเอาไปปลูกอีกแปลงหนึงเนาะครับก็เลยต้องมาตัดเอาพันธุ์มัน ในแปลงของแม่ผมเพราะว่าหนึ่งมันกับบ่ได้ซื้อนะครับอันดับแรกบ่ได้ซื้อก็คือลดต้นทุนเรื่องต้นพันธุ์ไปแล้ว นี่ก็คือหลักการในการเฮ็ดไร่ของผมนะครับก็คือเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันลดต้นทุนได้หลายที่สุดนะครับ เพื่อจะ ให้เหลือกำไร หลายที่สุดนะครับในการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ <coughs> นี่ครับต้นก็เตี้ยเตี้ยแบบนี้แหละครับผมตัดไปเฮ็ดแนวก็ได้ แล้วเวลาตัดไปนะครับตัดต้นไปนี่มันที่ได้จากท่อนเนาะครับขนาดต้นมันสั่นขนาดเนี่ย กะ ผมก็นับประมาณกะเอาว่าให้มันได้จาก8ข้อตาเนาะครับ8ข้อตาเพราะว่าจะเขาเอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะครับ เขาเอาไปเฮ็ดพันธุ์แล้วก็บ่ได้ปลูกพานแรงขนาดนั้นเนาะครับเพราะว่าผมจะเอาไปปลูกเร็วๆนี่เลย มันก็เลยมีฝนอยู่มาเขาก็บ่ต้องตัดท่อนพันธุ์ยาวเนาะครับ มันก็ตีลดท่อนพันธุ์ได้หลายเติบอยู่ เดี๋ยวพาไปเบื้องกองมันที่ผมหอบไปแล้วนะครับว่ามันที่ ได้หน่อยได้หลายปันใดแล้วที่พอบอนะครับเพราะว่าผมเอาไปรอบนึงแล้วนะครับอันเช้ามันนี้มาตัดอีกรอบนึง เดี๋ยวพาไปเบื้อง กองท่อนพันธุ์มันเนาะครับว่าที่เป็นจังใด นี่ครับพี่น้อง ตัดมากองแล้วกันที่ประมาณนี้แหละครับ นี่ ท่อนสั้นๆนึงครับพอตัดเสร็จแล้ว ลำสั้นๆนึงเนี่ย แล้วตัดกะที่ผมกะที่ตัดบ่ยาวนะครับเนี่ยตัดประมาณนี้เนาะตัดสั้นประมาณนี้เลย ท่อนหนึ่งกะที่ได้ประมาณ3 ถึง 4เนาะครับ3 ถึง 4ที่ท่อนเวลาตัดไปปลูกเนาะเพราะว่า ต้นมันน้อยเนาะครับต้นมันน้อยแล้วแต่ว่าข้อตามันยังทีอยู่ เราสามารถตัดสั้นได้เนาะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เดือน ถ้า ผมน่าจะปลูกประมาณวันที่3ที่4กันยานะครับ มันก็ยังมีหน้าฝนอยู่มันก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่ก็สามารถตัดสั้นได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกพันธุ์แรง มันก็ยังมีฝนทิ้งช่วงอยู่เราก็สามารถปลูกได้นะครับตัดสั้นได้ แล้วบัดนี้ผมที่พาไปเบิ้งตอนตัดท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็เสียท่อนพันธุ์ ว่าผมตัดสั้นขนาดใดเสียแบบใดนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งเลยนะครับ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องมาถึงบ้านแล้ว เดินหน้าบ้านนี่แหละครับเอาไว้ฟันท่อนมันเนาะครับไว้ฟันท่อนมัน ลูกมันก็ ตีบยาวคือจังผมไปหอบมานั่นแหละครับกระดูกสั้นๆนี่ครับ ดูกสั้น ก็ซีอยู่ประมาณ 50-60 เซนครับเพราะว่าดูก8-9มันดูกมันสั้นเนาะแล้วก็ พื้นที่ปลูกกับบ่สมบูรณ์นะครับบ่สมบูรณ์มันก็เลยแค่แกนเนี่ยก็ต้องประมาณนี้ แล้วส่วนผมฟันท่อนยาวปานใดนะครับขนาดของท่อนมันที่ผมฟันนะครับ เนี่ยครับประมาณ ซ้ำนี้นะครับเนี่ย บ่ตัดยาวครับท่อน ต้นมันต้นหนึงเนี่ยมันที่ได้จากท่อนเนาะลองเบิ่ง 1 2 3ประมาณ4ท่อนนะครับประมาณ4ท่อน ตัดได้ประมาณ4ท่อนต้นสั้นๆนะครับตัดได้4ท่อนเพราะว่า ต้นพันธุ์มันน้อยนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์มันสั้นมันก็ต้องอาศัยให้แบบนี้เอา เพราะว่าจังใดข้อตามันก็ทีเนาะครับประมาณ ซ้ำนี่ก็ที่ประมาณ10ข้อตาได้นะครับ เพราะว่าตามเกณฑ์ของผมอย่างหน่อยก็ต้อง8ข้อตานะครับ อันนี้ก็ที่ได้เกิน8ข้อตาอยู่นะครับที่เขาตัดมา แต่ว่าส่วนปลายก็ที่ยาวกว่าหมู่เนี่ยส่วนของปลายเนาะ เพราะว่า ท่อนพันธุ์มันมีหน่อยนะครับย่านบ่พอก็ต้องตัดแบบนี้ละ เพราะว่า มันมีข้อจำกัดในเรื่องท่อนพันธุ์นะครับ เพราะ ตัดเสร็จแล้วนะครับตัดเสร็จแล้วก็มาแช่ น้ำยาเร่งรากนะครับจะเป็นวิตามิน B1 นะครับ มันมีหลายยี่ห้อสำหรับวิตามิน B1 ที่เพิ่นขายในท้องตลาด แล้วก็เป็นกะปิน้ำผมใส่กะปิน้ำนะครับแล้วก็ ปุ๋ยหมักปลา ก็แช่ประมาณ15นาทีนะครับแช่ประมาณ15นาทีวิธีการ กะของผมก็คือ เอาฟันท่อนมันได้ประมาณ2เข่งนะครับ กับพอดีกับที่เขาแช่ดูมันได้15นาทีพอดี นี่ก็คือวิธีการเฮ็ดของผมนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยครับมันจะมี มันเป็นเหล็กนะครับโค้งเหล็กอันนี้เอาไว้จะกรอกขี้ไก่นะครับไว้กรอกขี้ไก่แต่ว่าผมเอามา ใส่ในการ เอาลูกมันนะครับ มาใส่ถุงปุ๋ยมันที่ได้ง่ายนะครับ วิธีการมันที่ได้ง่ายขึ้นกว่าเก่า สำหรับเด็กเอาที่เอาไว้กอขี้ไข่นะ เพราะว่ามันจะตั้งแข็งมันบ่เอาก็หอบลูกมันจากในกระมังนะครับ มาใส่ถุงปุ๋ยได้ง่าย เพราะว่าถุงปุ๋ยมันอ่อนนะครับ มันจะเวลาใส่ของใส่อย่างมันจะยากนะครับ ถ้าเราใส่สีแล้วมันที่ง่ายต่อการ เอาลูกมันใส่นะครับ แล้วพอเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ ที่มาตั้งกองไว้ก่อนครับ ตั้งกองไว้ถ่ากันก่อน นี่ในถุงปุ๋ยก็ที่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ที่พาไปให้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องมาถึงพื้นที่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นพื้นที่ปลูก แปลงมันที่อยู่ติดห้วยนะครับ ที่ผมจะลงคลิป ตั้งแต่ตอนฉีดปุ๋ยแล้วก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้เนี่ยต้นมะกรามนี่ที่ผม ลงคลิปไปเนาะ แล้วก็เป็นคลิปที่ ตอนเพิ่นมาไถแปรไว้ ผมก็ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว หลังจากที่เฮาตัดท่อนพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ตัดท่อนพันธุ์แล้วก็ เซน้ำยาเร่งรากเนาะครับ ก็ที่เป็นวิตามิน B2 นะครับ น้ำยาเร่งรากเนาะวิตามิน B2 แล้วก็ กะปินะครับ ปุ๋ยหมักปลานะครับ ในการแช่นะครับ แล้วก็บ่มใส่ถุงปุ๋ยไว้2 คืนนะครับสำหรับพันธุ์มันเนาะ แล้วมื้อนี้ พามาเบิ่ง จุดที่จะปลูกนะครับ แปลงมันที่จะปลูกเนี่ย เพราะว่าผมบอกเพิ่นมาไถไว้นะครับ ไถทิ้งไว้ก่อน ไถทิ้งไว้แล้ววันนี้ฝนมันตกใส่นะครับ ตกใส่ แล้ววันพฤหัสกับวันศุกร์ ฝนบ่ตกบัดเนี่ยหน้าดินมันแห้งครับพี่น้อง มันก็สิเกิดปัญหาในการปลูกเนี่ยนิดน้อยนะครับ จะเกิดปัญหาบ่หลายดอก เพราะว่าเป็นพื้นที่ห้วยพื้นที่อย่างนี้เสีย เดี๋ยวผมที่ไปบอกวิธีการปลูกนะครับ ว่าหน้าดินมันแห้งแบบนี้เขาปลูกได้บ่หรือว่ามีวิธีการปลูกจังใดเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยก็มาเบิ่งท่อนพันธุ์ที่เขาบ่มไว้2 คืนก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ บ่มไว้2 คืน ตาเริ่มแตกขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยว ที่ซี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาวางไว้นี่ก่อน นี่ครับพี่น้องที่เห็นได้ชัดเนาะ ตามันก็เริ่มแตกปีออกมาแล้ว อันนี้ถ้าปลูกไปแล้วจากประมาณอาทิตย์นึงนี่ก็สามารถมาฉีดทั้งใบได้แล้วนะครับ ถ้าตามันเขาแตกแบบนี้แล้วเขาปลูกลงมือปลูกมื้อนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่3 กันยาเนี่ย แล้วก็วันเสาร์หน้าเนี่ยเขาสามารถมาฉีดทั้งใบได้แล้ว แล้ววิธีการปลูกแบบใดนะครับหน้าดินมันแห้งแบบนี้เขาที่มีวิธีการปลูกจังใด นี่นะครับหน้าดินมันแห้งเสียเขาบ่มี บ่สามารถที่เสียบแบบนี้ได้นะครับสำหรับดินแบบนี้เนาะดินหน้าดินมันแข็งแล้ว ง่ายๆครับเพราะว่าดินมันเป็นก้อนนี่เสียเขางัดขึ้นเลย เขางัดขึ้นแล้วเขาก็เสียบนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินข้างใต้นะดินประเภทแบบเนี้ยมันที่ซุ่มอยู่นะครับดินมันที่ซุ่มที่ชื้นอยู่ เขาเสียบได้เลยนะครับ เสียบจังซี่เลยจังใดก็เกิดครับพี่น้องจังใดก็เกิดสำหรับ ดินซ้ำทำติดห่วยติดสีเนี่ย เพราะว่าอีกจากน้อยฝนก็ตกเพราะว่ามันอยู่ช่วงหน้าฝนอยู่แล้วนะครับมันบ่แม่นเขาปลูกผ่านแล้ง แล้ว ระยะปลูกระยะร่องนะครับระยะปลูกของผมก็คือ เมตรหนึ่งนะครับ ระยะต้นนะครับระยะปลูกนะครับจากต้นนี้มาถึงต้นเนี่ย ก็คือเมตรหนึ่ง ส่วนระยะร่องกับเมตร20นะครับเพราะว่าผมให้เพื่อนไถออกกว้างเนี่ยจากน้อยปีที่แล้วเพื่อนไถเมตรกว่าๆครับ บ่ถึงเมตร20ซ้ำ อันนี้ผมบอกว่าให้เฮ็ดกว้างๆเนี่ยเพราะว่าผมจะเอารถ ไถเดินตามเขาเฮ็ดรุ่นนะครับ ส่วนแรงงานที่ผมใส่นะครับอันนี้ผมจะมาแชร์ให้พี่น้องฟัง พื้นที่4 ไร่เนี่ย ผมใส่คนงานอยู่3 คนก็คือมีผมนะครับ มีเมียผมแล้วก็มีลูกชายผมเฮ็ดกันอยู่3 คนนะครับเนี่ย ก็เฮ็ดกันอยู่3 คน ก็ที่ปลูกมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันเสาร์ก็ที่ปลูกเต็มมื้อก็ยังบ่แล้วดีหรอกครับก็ที่ยังประมาณ10 ร่อง มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็ที่มาซ้ำให้มันแล้ว ก็สิประมาณนี้นะครับพวกผมก็ที่เฮ็ด รอบนึงเนี่ยรอบละ4 ไร่4 ไร่มันที่รู้ช่วงจังหวะในการปลูกดีครับว่ามันต้องปลูกจากมือใช้เวลาเท่าใดนะครับในการปลูกแต่ละไร่แต่ละแปลงนะครับก็สิประมาณนี้เลย ก็บ่ได้จ้างแรงงานทั้งอื่นมาซอยครับเฮ็ดกันในครอบครัว3 คนนี่แหละครับเอาง่ายๆสบายๆแล้ว เดี๋ยว ฝากพี่น้องกดติดตามแปลงมันแปลงนี้นะครับว่ามันที่ได้ผลยังไง ว่ามันที่งามบ่เพราะว่าผมใส่พัน 89ทั้งแปลงเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ แล้วตัวยาตัวปุ๋ยตัวใด ที่ เพิ่นฝากโฆษณามานะครับหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ผลิตปุ๋ยนะครับ เพิ่นให้ ผมมาทดลองเดี๋ยวผมที่เอาลงให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่ามีตัวใดเนี่ย เพราะว่าผมจะแยกเป็นแถวเป็นแถวเป็นชุดไปเลยว่าชุดนี้ใส่ของผู้ใดนะครับ ผมจะจัดแบบนั้นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับช่องเกษตรทอต่อเนาะ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ บ่ว่าที่เป็นช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั้งบ้านเฮานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC เมียนมานะครับที่กดติดตามผมเป็นประจำนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ